กลับมาสู่ช่วงคอลัมนิสต์ของรายการเจาะใจนะครับวันนี้เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเป็นคอลัมนิสต์รับเชิญพิเศษครับเป็นเรื่องของสุขภาพตาซึ่งคนทุกคนก็อยากจะถนอมอยากจะดูแลมันอยากจะใช้มันให้นานแล้วก็มีคุณภาพสูงสุดแต่ว่าวันนี้เราก็รู้ว่าวิถีชีวิตเรามีความเปลี่ยนแปลงไปหลายอย่างบางอย่างมันก็ ทำร้ายดวงตาโดยเราไม่รู้ตัวก็ได้และรวมทั้งท่านที่สูงวัยท่านที่มีปัญหาเรื่องดวงตาวันนี้เทคโนโลยีของการดูแลเกี่ยวกับดวงตานั้นไปไกลมากเราน่าจะได้อัปเดตเราน่าจะได้รู้ว่ามีอะไรอย่างไรที่เราจะได้ประโยชน์จากการดูแลดวงตาของเราบ้างนะครับเราจะคุยกับประธานกรรมการบริหารและผู้ก่อตั้งโรงพยาบาลจักษุกรุงเทพครับรองศาสตราจารย์นายแพทย์อนันต์วงศ์ทองศรีสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
ข้อมูลที่ผมได้คือคุณหมอเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับแนวหน้าขอ background เลยคุณหมอเรียนมาจากไหนประสบการณ์อะไรถึงขนาดไหนยังไงครับ
คือผมเนี่ยจบแพทยศาสตร์บัณฑิตจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ครับ
นะครับแล้วก็มาเรียนต่อทางด้านจักษุวิทยาเฉพาะทางเนี่ยที่รามาธิบดี
ครับ ครับ
นะครับหลังจากนั้นก็ไปเรียนต่อทางด้านกระจกตาแล้วก็การผ่าตัดรักษาสายตาเป็นคนแรกๆของประเทศไทยจากที่ประเทศอเมริกาแล้วก็กลับมาเป็นอาจารย์ที่รามาธิบดี
อ๋อ ฮะ อ่า
ครับแต่ตอนนี้ก็ Early Retire มาแล้ว
ฮะ
ตอนที่ยังอยู่ที่รามาธิบดีเราก็ร่วมกับเพื่อนๆนะครับทั้งหมอแล้วก็นักธุรกิจ
ครับ
ก็ก่อตั้งศูนย์รักษาสายตาที่ชื่อว่า Laser Vision คือตั้งขึ้นมาเพื่อทำเลสิกโดยเฉพาะ
อ่า
นะครับก็รักษาคนไข้มา 20 กว่าปีก็น่าจะเกือบแสนคนแล้ว
แปลว่าความ expert ของคุณหมอก็คือเรื่องเลเซอร์เลสิก
เรื่องเลเซอร์เรื่องเลสิก
แล้วก็กระจกตา
เรื่องกระจกตาครับคือ
รวมทั้งการผ่าตัดต่างๆโอ้
ถูกต้องครับ คือจริงๆตอนที่อยู่ที่รามาเนี่ยสิ่งที่เราทำเยอะไม่น้อยไปกว่าการทำเลสิกก็คือการ ปลูกถ่ายกระจกตา ที่เราเห็นเขาบริจาคดวงตากันอ่ะตรงที่เอามาใช้เยอะที่สุดคือกระจกตาตรงที่ใสๆเนี่ย
ฮะ ครับครับ อ่า
เอามาปลูกถ่ายกระจกตา
กระจกตาคือหน้าสุดเลยป่ะครับคุณหมอ
ตาดำเราเนี่ย
ตาดำหน้าสุดโอเค
เวลามันเสียมันจะขุ่นขาวๆเนี่ย
ฮะ
ส่วนนี้เกือบจะเป็นส่วนเดียวของลูกตาที่สามารถเปลี่ยนได้ และผลการรักษาดีมากในบรรดาการปลูกถ่ายอวัยวะทั้งหมดในโลกนี้เนี่ย
อ๋อ ครับ
การปลูกถ่ายกระจกตามีผลสำเร็จสูงที่สุดเกิน 90% แล้วการ
โอ้
matching เนี่ยง่ายไม่ต้องดูอะไรมากไม่ต้องดูกรุ๊ปเลือดไม่ต้องดูการ
ฮะ
matching ของอะไรเลย
อ่า
ของใครก็ใส่ใครได้
อ๋อ
ไม่ต้องมีกรุ๊ปเลือดใดๆ
ร่างกายไม่ปฏิเสธ
ใช่แล้วก็ไม่เกี่ยวกับเชื้อชาติด้วยจะตาสีฟ้าตาสีน้ำตาลตาสีเขียวตาอะไรเพราะกระจกตาจริงๆไม่มีสี
อ๋อ
สีมันอยู่ที่ม่านตา
คุณหมอก่อตั้งโรงพยาบาลจักษุกรุงเทพด้วยความตั้งใจที่จะช่วยเหลือคนป่วยได้ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยเทคโนโลยีอะไรยังไงครับ
เราทำ Laser Vision พี่ดูก็จะรู้ว่าเราเน้นๆทำเลสิก
ครับ
เป็นหลักนะเราก็เป็นคลินิก ขนาดกลางคนสายตาสั้นก็ชอบมีโรคแทรกซ้อนบางอย่างเช่นวุ้นตาเสื่อม
อ่า
จอประสาทตาไม่ดีมีรูรั่วฉีกขาด
อ่า อ่า
แล้วก็กลุ่มคนไข้สายตาสั้นที่เรารักษาด้วยเลสิกเยอะๆเนี่ย ชอบมีโรคแทรกซ้อนอีกโรคหนึ่งที่ไม่รู้ตัวก็คือโรคต้อหิน
อ่า
แล้วโรคพวกนี้ที่พูดมาอันหลังเนี่ยมันเป็นโรคเรื้อรัง
ครับ
มันต้องรักษา
อ่า
และถ้ารักษาไม่ดีเนี่ยมันถึงจะตาบอดได้
ครับ
ส่วนใหญ่เราทำยังไงเราก็ต้องส่งต่อเราก็รู้สึกว่าเราดูคนไข้แล้วมันไม่จบ งั้นเรามาตั้งเป็นโรงพยาบาล เราต้องทำที่ที่หนึ่งขึ้นมาให้เกิดความแตกต่าง ที่มัน cover ทุกอย่างที่เกี่ยวกับตา มีเครื่องไม้เครื่องมือครบตัวเลสิกสมัยใหม่ที่เป็นตัวนาโนเลสิกเป็นเครื่อง femto ที่มันใส่ AI เทคโนโลยีเข้าไปในการสแกนลายม่านตาในการจับ center ของลูกตาพวกเนี้ยมันช่วยให้การผ่าตัดมันดีขึ้นเยอะ
อ๋อแต่เดิมเป็น manual ผู้คุณหมอต้องมานั่งเล็งนั่งยิงนั่งเลือก
เป็น manual ใช่ ใช่ต้องใช้ฝีมือหมอเยอะหน่อย
อ่ เดี๋ยวนี้
อะไรอย่างเงี้ย
AI ช่วยแล้วความแม่นยำสูงกว่ามนุษย์
ช่วยเยอะ ดีขึ้นเยอะครับ มีทีมแพทย์ครบทุก specialist ทีมแพทย์สำคัญที่สุดเลย
ครับ
เราก็ต้องเลือก specialist ที่มีประสบการณ์ มีฝีมือจากโรงเรียนแพทย์ต่างๆ
ฮะ ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นรามาจุฬาธรรมศาสตร์ศิริราชแล้วก็อีกหลาย ๆ ที่ เพราะว่าเรามี concept อยากให้เราเป็น smart hospital
ก็คือมันต้องพร้อมทุกด้านทั้งบุคลากรทั้งเทคโนโลยี
ใช่ ใช่ มีสถานที่ที่สะดวกสบาย เดินทางง่าย ที่จอดรถสะดวกสบายสำหรับคนไข้ เพราะคนไข้เป็นโรคตาตามองไม่ค่อยดีอ่ะ facility ของโรงพยาบาลความสะดวกสบายการบริการพวกนี้เราใส่ใจหมด
ครับ
องค์ประกอบหนึ่งที่สำคัญก็คือ ถ้าคุณ pre-register มาจากที่บ้าน
อ่า
จองคิวหมอมาถึงปุ๊บ
อ๋อคือตัดขั้นตอนเหล่านี้ไปเลย
ตัดขั้นตอนนี้เคยไหมต้องมานั่งกรอกข้อมูลที่โรงพยาบาลอ่ะทำเสร็จปุ๊บมาถึงปุ๊บสแกน
อ่าทำมาจากบ้านมาถึงก็เจอหมอเลยดีกว่า
QR code พบแพทย์ได้เลย
ตามเวลาที่นัด
ตามเวลาที่นัด
ไปเลยอ่า
บวกลบไม่เกิน 5 นาที 10 นาที
ครับมีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆเช่น AI อะไรคุณหมอเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ตั้งแต่พี่ดูเดินเข้าไป register เนี่ยเราจะมี robot มีหุ่นยนต์ ชื่อว่าน้องอาย
อ่า
ถ้าพี่ดูแบบว่าลงทะเบียนมาจากที่บ้านแล้วก็โอเค
อ่า
น้องอายก็จะบอกว่าให้พี่ดูไปไหนต่อ แต่ถ้าพี่ดูยังไม่ลงทะเบียนยังไม่ได้ตรวจอะไร
เขาจะพาไปทำ
เขาจะทำให้พี่ดูนะครับ
อ๋อ
แม้กระทั่งเขาช่วยวัดความดัน เขาช่วยวัดเกี่ยวกับเรื่องของร่างกายก่อนที่จะส่งพบแพทย์
ฮะ
อันนี้ก็เป็นเครื่องมือที่ช่วยอำนวยความสะดวกสบาย ก็จะมีคนหนึ่งเป็นน้องเนตรน้องเนตรอาจจะให้คำแนะนำบางทีถามคำถามที่ไม่ยากจนเกินไป
อ๋อ
เขาก็สามารถที่จะตอบคำถามให้เราได้พาพี่ดูเดินไปพบแพทย์ห้องนู้นห้องนี้นะครับ
โอ้ดูล้ำมาก
รับยากลับบ้าน
อ่า
โหลดแอปพลิเคชัน ข้อมูลทุกอย่างอยู่ในนี้
อธิบายเรื่องนี้เลย อ๋อ
กลับไปถึงบ้านเอาดูของป้ามันเป็นอย่างเงี้ย
อ่า
เนี่ยมีรูปให้ดูด้วย สแกนอะไรไปเห็นหมดเลย
ก็คือให้ข้อมูลทุกอย่าง
มีวินิจฉัยให้เรียบร้อย มีข้อมูลด้วยว่าได้ยาอะไรมาต้องกินอะไรแนะนำยังไง
อ่า อ่า
เราดูแลคนไข้ทุกคนตั้งแต่เกิดจนตายเนี่ยที่เกี่ยวกับโรคตาได้ complete
คุณหมอขอความรู้หน่อยครับพฤติกรรมอะไรของโลกยุคใหม่ที่มันอาจจะทำให้สายตาเรา ไม่ดีกว่าเดิมไปง่ายๆโดยเราไม่รู้ตัว
เรามาอยู่ในโลกของ innovation โลกของเทคโนโลยี
ครับ
พวกนี้เนี่ยมันทำให้ปริมาณการใช้ตาของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 10 เท่า เดี๋ยวนี้เนี่ยตั้งแต่ตื่นมาเด็กๆตัวเล็กๆ ยังไม่ขวบหนึ่งเลย
อ่า
พ่อแม่ก็เลี้ยงลูกด้วย iPad เลี้ยงลูกด้วยมือถือ
ใช่เพื่อให้มันไม่ร้องไม่กวน
ไม่กวนไม่ร้องพ่อแม่จะได้มีเวลาทำงานมันเป็นดาบสองคม
ครับ
บางคนเนี่ยอายุยังไม่ทัน 10 ขวบเลย เป็น computer vision syndrome ปวดไหล่ปวดนู่นปวดนี่
อืม อืม ครับ
ตาเนี่ยชัดๆเลย ปริมาณคนสายตาสั้นเพิ่มขึ้นมหาศาล
อ่า
ดีกรีของความสั้นก็เพิ่มขึ้น แต่ก่อนนี้ไม่ค่อยเห็น
อ๋อเหรอแต่ก่อนโอเคค่าเฉลี่ยซ่อน200ตอนนี้ไป 800
ดู 300 400 โอ้500ก็ว่าเยอะ600ก็ว่าเยอะ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้นะ1,400 1,500 1,600 1,800นี่เห็นเป็นเรื่องปกติเลย
โอ้โห
เยอะมากกล้ามเนื้อลูกตาเราเนี่ยเห็นเล็ก
อ่า
ๆ อย่างนี้เนี่ยเฉพาะภายนอกเนี่ยมีอยู่ 6-7 มัด เฉพาะด้านในที่เราควบคุมไม่ได้อีกเยอะไปหมดเลย
ครับ
มันเป็นกล้ามเนื้ออัตโนมัติการมองใกล้เนี่ยมันจะต้องบีบให้เลนส์โค้งมากขึ้น
อ๋อ
เพื่อให้โฟกัสใกล้ได้แล้วถ้ามันบีบค้างอยู่นั้นนานๆเนี่ยมันก็กระตุ้นสายตาสั้นให้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆที่เดี๋ยวนี้เขารณรงค์ไงว่าไม่เลี้ยงลูกด้วยมือถือไม่เลี้ยงลูกด้วยคอมพิวเตอร์แต่ถามว่ามันง่ายไหมในโลกปัจจุบันมันก็ไม่ง่ายสุดท้ายมันก็ต้องเป็นการ
ครับ
balance ถ้าพี่ดูใช้จอคอมพิวเตอร์มาทั้งวันเนี่ย
อืม
จะรู้สึกว่าตามันไม่ไหวแล้วอะ
อืม
ตามันจะแห้ง
ครับ
น้ำตามันระเหยออกไปหมดเพราะเราหมดเลยเนี่ย
ไอ้พวกน้ำตาเทียมอะไรควรใช้ไหม
ควรใช้ฮะถ้าใช้คอมพิวเตอร์เยอะน้ำตาเทียมควรจะพกไว้แล้วก็ใช้ไปด้วยอันนี้ก็จะช่วยได้
แล้วถ้าต้องอยู่มีคำแนะนำไหมครับ
ถ้าต้องอยู่ทุกๆครึ่งถึง1ชั่วโมงเราก็ต้องพักสายตาพักสัก10นาทีไม่ต้องใช้สายตาแล้วค่อยกลับมาใช้ใหม่อย่างน้อยตามันได้
ครับ อืม
relax กล้ามเนื้อมันได้ relax
คำว่าพักคือไปมองต้นไม้อะไรอย่างนี้ป่ะ
อย่างนั้น
มีผลจริงไหมหมอ
มีผลคือตาเราเนี่ยมัน relax ที่สุดเวลามองไกลมันไม่ได้ใช้พลังกล้ามเนื้ออะไรเลยการถนอมดวงตาที่ดีที่สุดก็คงใช้ให้มันพอเหมาะ พอควร ให้มันได้พักบ้าง
สุดท้ายครับมีอะไรที่จะฝากทางบ้านว่า อันนี้จำเป็นนะอันนี้คุณต้องทำนะอันนี้คุณต้องหาหมอนะ
เรื่องแรกเลยเนี่ยสิ่งที่อยากจะฝากทางบ้านเลยนะครับเรามีตาอยู่คู่เดียว
อ่า
นะเรามีตาอยู่คู่เดียวแล้วก็วันที่เรายังมองเห็นชัดเนี่ยเราไม่ค่อยรู้สึกอะไร
อืม
นะครับแต่ในวันที่เราเริ่มมองไม่เห็นเนี่ยเราจะเริ่มแพนิคอย่ารอให้ถึงวันนั้นวันนี้ตาเราต้องดูแล
อืม
ลูกเราหลานเราที่เป็นเด็กเล็กๆก็ควรจะ screening ว่าเขาสายตาดีไหมเพราะในเด็กเนี่ยมันมีโรคอยู่โรคหนึ่งถ้าเกิดสายตาเขาไม่เท่ากันหรือเกิดมีกล้ามเนื้อตาที่มันมีเขหรืออะไรเนี่ยมันจะเกิดภาวะหนึ่งที่เรียกว่าตาขี้เกียจ
อืม อืม
แล้วตาขี้เกียจเนี่ยถ้าเราไม่ดูแลเนี่ยผ่านไปเจอเกินอายุประมาณหนึ่งสัก8ขวบเนี่ยมันจะเป็นถาวรแล้วเอากลับคืนมาไม่ได้
โอ้โห
ตาข้างนั้นก็คือเหมือนกับพิการไปหน่อยๆไปเลย
อ๋อ
นี่คือในเด็กหรือเด็กอาจจะมีโรคบางโรคซึ่งเราละเลยบางทีมันมีมะเร็งในลูกตาที่รักษาเนิ่นๆมารักษาได้
อ่า ครับ
อันนี้ก็ต้องดูบางทีต้อกระจกในเด็กก็มีต้อหินในเด็กก็มีเพราะฉะนั้นการเอาเด็กมาตรวจ
ครับ ครับ
screening หรืออย่างน้อยที่สุดถ้าไม่ได้หาหมอก็พยายามสังเกตเขานิดนึง
อืม
ว่าเขามีพฤติกรรมการมองเห็นอะไรที่มันดูแล้วไม่ปกติไหม
อืม
ก็รีบพามา
อืม
ส่วนในผู้ใหญ่เน้นเรื่องนี้เลยครับผู้ใหญ่กับวัยรุ่นเน้นเรื่องการใช้คอมพิวเตอร์การใช้เทคโนโลยีต้องรู้จักพักต้องรู้จักเอาที่แบบว่าตาตัวเองให้แบบแข็งแรงอ่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้คนเราอายุยืนเนาะ 80-90 ปีเป็นเรื่องปกติ
แต่คุณจะต้องมองเห็นชัดจนถึงอายุนั้นด้วย
แต่ถ้าคุณอายุถึงตอนนั้นแล้วตามองไม่เห็นไม่รู้จะยืนไปเพื่ออะไร
อ่า
คนไข้เคยบอกหมอ ถ้ามันมองไม่เห็นอ่ะ ตายดีกว่า เขาบอกขอตายดีกว่า
เออ
เคยได้ยิน
เข้าใจเข้าใจครับ
นะครับแล้วก็พอมาเป็นผู้ใหญ่เรามี ผู้ใหญ่พ่อแม่ปู่ย่าอย่างเงี้ยต้องพามาตรวจเพราะมันมีโรคต้อกระจกโรคต้อหินโรคจอประสาทตาเสื่อมที่มันซ่อนอยู่
ครับ ครับ
งั้นการตรวจร่างกายประจำปีเนี่ยในผู้ใหญ่เนี่ย ต้องตรวจตาด้วยถ้าบางที่ไม่ได้ตรวจเราต้องไปหาเอง
คือการตรวจตาประจำปีเป็นเรื่องจำเป็น
หาตรวจเอง สำคัญแล้วครับต่อไปนี้นะครับถ้าโรคไหนที่เราเจอเนิ่นๆบางครั้งมันรักษาหายขาด 100%
ครับ
อย่างเช่นจอประสาทตาเอยต้อหินเอยถ้ารักษาเนิ่นๆบางครั้งเนี่ยมันดูแลได้ดีมาก
ครับ
นะครับนี่คือสิ่งที่จะฝากไว้
ชัดเจนมากครับแล้วก็เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับขอกราบขอบพระคุณครับคุณหมออนันต์วงศ์ทองศรีครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
ครับ
ครับ
ครับ ในบรรดาการปลูกถ่ายอวัยวะทั้งหมดในโลกนี้เนี่ย
ครับ
การปลูกถ่ายกระจกตามีผลสำเร็จสูงที่สุดกระจกตามันไม่มีเส้นเลือด
ครับ
พอไม่มีเส้นเลือดการต่อต้านมันจะน้อย
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยสามารถเปลี่ยนของใครก็ได้เพราะฉะนั้นธนาคารดวงตาจะเป็นสภากาชาดหรือทั่วโลกเนี่ยเขารับดวงตามา
ครับ
เขาจะไม่ถามว่าเราเป็นใครกรุ๊ปเลือดอะไรเข้ากันไหม
ครับ
คือถ้าต้องการเนี่ยเขาส่งให้ได้เลย
แล้วก็ใช้งานได้เลย
แล้วก็เอามาใช้ได้เลย